ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูคดีนี้กันครับยูเทิร์นย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วนะครับที่มันมีเหตุยิงกันตายภายในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับสอง หมู่สิบ ตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคนตายคือนายสุทวีขาวพิมายเจ้าของบ้านนะครับถูกยิงหลายนัดเลยครับตายอยู่กลางบ้านคดีนี้ไม่มีเงียบครับไม่มีเคลียร์ครับตำรวจตามสืบรวบรวมพยานหลักฐานจนรู้ว่าใครคือผู้ต้องสงสัยและก็เสนอศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับกลายเป็นผู้ต้องหาทันทีวันนี้ครับสืบภาคเก้าที่นำโดยพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าและก็ชุดสืบสวนสภ.ทุ่งตำเสานำหมายศาลไปจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วนะครับชื่อสมิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีตามไปจับถึงที่บ้านที่หมู่สามตำบลฉลุงคนในบ้านก็พบปืน เก้า มม หนึ่งกระบอกและก็กระสุน เก้า มม สี่นัดนะครับแต่ว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธในชั้นการจับกุมนะครับบอกว่าจะขอให้การในชั้นศาลก็ไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การยังไงก็ได้ตำรวจเขาว่ากันไปทางพยานหลักฐานและในทางการสืบสวนนี่พบว่าสาเหตุมาจากเรื่องผู้หญิงครับคนตายไปจีบเมียคนยิงอะไรประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้การสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าพูดถึงรายละเอียดของคดีนี้กันครับแม่มีอยู่จังหวะหนึ่งครับที่ผู้ต้องหาพูดสวนขึ้นมาเลยครับว่าผมปฏิเสธนะครับไม่ได้รับสารภาพไปดูครับ
ก็ การจับกุมก็เป็นการจับกุมได้พร้อมอาวุธปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุนะครับเหตุดังกล่าวก็เป็นเหตุฆ่าคนตายในท้องที่ของสภ.ทุ่งตำเสานะครับเมื่อประมาณ เดือนธันวาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับซึ่งเป็นการจับกุมตามหมายจับของศาลนะครับแล้วก็ พฤติกรรมการเกิดเหตุก็ตาม รายละเอียดที่ผู้ถูกจับได้ให้นะครับว่า ผู้ตายเนี่ยมา จีบภรรยาของ ผู้ก่อเหตุนะครับผู้ก่อเหตุแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีเรื่องกันก็เลยใช้อาวุธปืนซึ่งไม่มีทะเบียนไม่มีใบอนุญาตให้พกพานะครับไม่มีอนุญาตให้ไว้ในครอบครองนะครับ ก่อเหตุ ยิงผู้ตายถึงกับเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป พื้นที่ จังหวัดพัทลุงนะครับ แล้วก็ ทางกองกำกับการสืบสวนสามก็ได้เร่งรัดติดตามตัวมาตลอดนะครับ ในการตรวจค้นเข้าไปจับกุมก็ พบ อาวุธปืนนะครับที่ใช้ก่อเหตุนะครับ ซึ่ง ตัวผู้ต้องหาให้การรับว่า อาวุธปืนเก้ามมกระบอกดังกล่าวก็ใช้ในการก่อเหตุ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับท่าน
นะครับ
อ๋อผมผมไม่ไม่ยังไม่รับครับขออนุญาตให้การในชั้นศาลครับ
เออไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิ์ของเรานะเป็นสิทธิ์ของเราที่จะให้ให้การอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
ก็เอาที่บายใจครับ ตำรวจยังไงก็ได้จะรับหรือปฏิเสธก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนี่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน และก็สู้กันไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ ทำไม่ทำไม่มีใครรู้ แต่เรานี่แหละครับที่รู้อยู่แก่ใจว่าทำไม่ทำ